อายุน้อยร้อยล้าน The Special สัปดาห์นี้ ขอพาไปพบกับเจ๊นุชสาวบางเตย แม่ค้าไลฟ์สดขายสินค้าที่เริ่มต้นธุรกิจด้วยเงินศูนย์บาท ใช้ช่องทางออนไลน์สร้างตัวตนกว่า สี่ ปี จนมียอดขาย สองร้อย ล้าน เปลี่ยนชีวิตลูกสาวแม่บ้าน ให้กลายเป็นเจ้าของธุรกิจได้อย่างรวดเร็ว ที่จะมาเปิดเผยทุกความสำเร็จให้ได้ชม
ปีที่ผ่านมาเจ๊นุชบางเตยยอดขายเท่าไหร่ครับ
ร้อยล้านค่ะ
หนึ่งร้อยล้านแอล
ใช่
ดี ปีที่แล้วอ่ะทราบมาว่าขายดีมาก
ค่ะ
แต่วันนี้ได้เจอ
โอ้เป็นพันล้านค่ะ
แอล ดี ยอดขายเท่าไหร่
แอล ดี โปรตีนยอดขายเป็นพันล้าน
แอล ดี ของเจ๊ตั๊กนะ
ใช่ค่ะ
ปีนี้ฮะปีนี้เจ๊นุชต้องการจะขายเท่าไหร่ครับ
ห้าร้อยล้านค่ะ
ห้าร้อยล้าน โหแค่หกเดือนที่ผ่านมาขายไปแล้วกี่กล่อง
ห้าแสนแล้วว่าน่าจะตีมูลค่าสองร้อยห้าสิบล้านได้แล้วค่ะ
นี่คือแค่หกเดือนที่ผ่านมาเท่านั้น
ใช่กุมภาตั้งแต่กุมภามา
ครับ
พฤหัสบดีที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สามทุ่มสี่สิบห้านาที ทางช่อง Workpoint ยี่สิบสาม ห้ามพลาด